ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวนะครับ วันนี้เป็นการ unbox ลำโพงบลูทูธนะครับ ราคาถูก มีฟังก์ชันนาฬิกาด้วยนะครับ อันนี้เป็นชื่อยี่ห้อว่า Z7 นะครับ จีนจ้าจีนจ๋าเหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกนี่นะครับ ผมได้มาราคา 170 บาทนะครับนี่ คือข้อดีของมันเนี่ยมันไม่ใช่แค่นาฬิกาอย่างเดียวนี่ครับ ผมได้ test ของแล้วเนาะก่อนทำรีวิว ก็เลยเปิดให้ดูเลยนี่นะครับ ในตัวแพ็กเกจเนี่ย มันจะมีสายชาร์จให้1เส้นนะครับ คู่มือให้1อัน จะยากจะเย็นจริงในคู่มือมันเบะลงไปเลยได้ขนาดนี้ นี่นะครับ แล้วก็หมดแล้ว คือฟังก์ชันการใช้งานก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่มีแผ่นมันก็จะบอกไว้เลยแต่ละปุ่มใช้งานทำอะไรนะครับ ก็มีภาษาจีน แล้วก็อังกฤษ manual อังกฤษนะครับ นี่ battery level นะครับ แล้วก็มี alarm 1 alarm 2นะครับ LED screen นะครับ แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไร ซึ่งตัวลำโพงเนี่ย มันก็จะเป็นนาฬิกาในตัวเนี่ยผมตั้งเวลาไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ที่เราถ่ายคลิปกันอยู่เนี่ยเป็นเวลา สามทุ่มสิบห้า นาทีนะครับ เห็นไหมสัญลักษณ์นาฬิกาก็จะมีนะครับ สัญลักษณ์แบตก็เต็ม ซึ่งในแต่ละฟังก์ชันมันก็จะมี
Bluetooth mode.
บลูทูธนะครับ
FM mode.
FM mode
Clock mode.
Clock mode นะครับ นี่คือ Clock mode
Bluetooth mode.
แล้วก็วนไป Bluetooth mode นะครับ
FM mode. Clock mode.
เสร็จแล้วการตั้งนาฬิกาก็ตั้งง่ายๆนะครับคำว่าเซตเห็นไหมครับ กดหนึ่งที่นะครับ ก็คือเวลาที่เราตั้งให้มันปลุกครั้งหนึ่งครั้งแรกนะครับ เนี่ย เห็นไหมถ้ามีสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือมันจะปลุกที่เวลาที่เราตั้งนะครับ อันนี้คือนาฬิกาที่2นะครับ ถ้าเรากดไว้นะครับ มันก็จะปลุกเวลาที่เราตั้งครั้งที่2นี่ก็คือปลุกทั้ง1และ2กดอีกทีนึงไม่ปลุกนะครับ แล้วถ้าเราอยากเซตเวลาก็กดไป1ครั้งแล้วก็กดค้างเห็นไหมครับ มันก็จะเริ่มตัวจับเวลาเห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหม
Bluetooth mode.
แค่นี้ครับง่ายๆนะครับ
Bluetooth has been connected.
นี่ อันนี้ก็คือไม่ให้มันตั้งเลยนะครับ นี่ก็คือไม่ให้มันตั้งเลย คือจะไม่มี alarm ขึ้นเลย เพราะไม่มีสัญลักษณ์การตั้ง alarm นะครับ
FM mode.
FM
Clock mode. Bluetooth mode.
เห็นไหมครับ บลูทูธโหมดก็จะขึ้นสัญลักษณ์บลูทูธ
Bluetooth has been FM mode.
กลับ มาที่ clock mode ถ้าคุณอยากตั้งเวลานะครับ
Clock mode.
ก็ง่ายๆครับ ไปที่เซตกดค้างไว้ เห็นไหมครับ ตั้งละ กดหนึ่งทีก็จะไปตั้งข้างหลัง กดหนึ่งทีก็จะเด้งมากลับข้างหน้า กดค้าง ก็จะกลับสู่โหมดเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆ วิธีการตั้งเวลานะครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ยนาฬิกา โอเค กดแบบนี้คือคุณตั้งให้มัน alarm ทั้งสองครั้งนะครับ แต่ถ้าคุณไม่อยากให้ alarm เลยกดอีกทีหนึ่งก็ไม่ alarm แล้วนะครับ นี่นะครับ ส่วนการ connect เนี่ยมันก็จะ connect มือถือได้เลยนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากนะครับ เปิดมาก็จะเจอบลูทูธชื่อว่า Z7 นะครับ ก็ connect เลย เสียงก็พอไปวัดไปวาครับ ฟังแก้เหงาได้นะครับ ดีกว่าเปิด คือผมลองแล้ววันนี้นะครับ มันดีกว่าเปิดมือถือฟัง เอาอย่างนี้ดีกว่าสรุปง่ายๆ ดีกว่าเปิดมือถือฟังแต่ก็ไม่ได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับ แต่ดีกว่าลำโพงมือถือและดีกว่าลำโพงโน้ตบุ๊กผมตัวละ 20,000 กว่าบาทนะครับ เพราะดอกลำโพงมันใหญ่กว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเอามาตั้งประดับโต๊ะทำงานทำเป็นนาฬิกาประจำโต๊ะทำงานนะครับ โดยให้มัน sync กับโน้ตบุ๊กคุณอย่างนี้เลยคอมพิวเตอร์คุณที่มีสัญญาณบลูทูธก็ดีไปอย่างนะครับเนี่ยมันก็จะเล่นเสียงออกมาตรงนี้ ซึ่งมันดังกว่าแน่นอนครับรับประกันได้ว่าไอ้ตัวเนี้ยเสียงดังกว่านะครับลำโพงคอมพิวเตอร์ทั่วไปหลัก 15,000 20,000 30,000เลยแหละ ของผมก็20,000กว่าคุยนักคุยหนาว่า เสียงดังดีก็เปิดตัวนี้ลองแล้วไอ้นี่ก็ดังกว่าฟังชัดกว่าเยอะเลยนะครับ แต่ตัวลำโพงอ่ะเร่งสุดก็ยังมีเสียงซ่าๆนะครับ เปิดสัก 50-60% เนี่ยได้นะครับ มากกว่านั้นเริ่มมีเสียงแคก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 อะไรเนี่ยชวนหงุดหงิดนะครับ น่าวุ่นวายนะครับ น่ารำคาญ แล้วก็เวลาเราชาร์จเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ขึ้นสีแดง ถ้าเราชาร์จอยู่มันจะเป็นสีแดง ถ้าชาร์จเต็มก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่การ์ด TFT ได้นะครับ ก็จะใส่การ์ดนะครับ TFT ได้สำหรับคุณจะเสียบแล้วก็เล่นเพลงยาวๆอย่างนี้นะครับ แต่โดยส่วนตัวผมมองว่าเป็นลำโพงตั้งโต๊ะคอมเล็กๆนะครับ ช่วยขยายเสียงคอมพิวเตอร์เราให้มันฟังแล้วเสียงดังกว่าเดิมนี้ก็โอเคนะ แล้วก็เป็นนาฬิกาด้วยง่ายๆนะครับ นาฬิกาด้วยก็เป็นของประดับโต๊ะนะครับในราคา 170 บาทนะครับ กดโค้ดส่วนลดในการส่งเนี่ยก็คือโอเคเลย work เลยนะครับ 170 บาทนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ได้ทั้งลำโพงได้ทั้งนาฬิกานะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับเราเสียบใช้ชาร์จทิ้งไว้ก็ได้นะครับ ถ้าเราไปทำเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ ก็มีพอร์ต USB ก็เสียบผ่านพอร์ต USB ตัวเองนะครับ ก็ได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับนี่นะครับนี่ถ้าเราเปิดเห็นไหมครับ กดหนึ่งทีไฟมันก็จะสว่างนะครับแบบนี้นะครับ เวลาจะดูเวลามันก็จะสว่างกว่าเดิมโอเคนะครับ นี่ก็เป็นลำโพง Z7 นะครับ ก็คือมันจะเขียนไว้เลยนะครับว่าเป็นบลูทูธนะครับเนี่ย Digital Speaker Clock Bluetooth Digital Speaker คือเป็นทั้งนาฬิกาและลำโพงบลูทูธง่ายๆนะครับกำลังขับ 4 3 วัตต์นะครับดอกลำโพง1ดอกนะครับ โอเคนะครับ ฟัง ฟังชัดกว่าลำโพงโน้ตบุ๊กแน่นอนรับประกันซื้อไปไม่ผิดหวังนะครับ ใครลำโพงโน้ตบุ๊กเบาๆอ่ะซื้อไปเถอะ150-60 บาทนะครับ ประดับตัวเล็กๆนะครับ ก็โอเคใช้ได้นะครับ แต่งานไม่ค่อยเนียบนะเนี่ยแผลเยอะเนี่ยครับผมเปิดกล่องมาก็แผลถลอกรอยดำก็มีนะครับ แต่ก็เข้าใจได้ว่าราคามันแค่นี้เนาะอย่าไปเอาอะไร perfect กับมันเลยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย